สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับ บอกเลยวันนี้ข่าวดีนะครับผมจริงๆมันก็น่าจะรู้กันแล้วล่ะ ก็คือเราจะรับสกินฟรีๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยังไงก็รับเลย1สกินนะครับผมซึ่งถ้าเกิดทำตามพี่นะ รับรองได้ทุกคนนะครับผมแต่ต้องเล็งวันดีๆนะครับผมโอเค มี 4 สกินที่การันตีว่าได้แน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะแพ้หรือจะชนะนะครับผมก็เป็นสกินอะไรเอ่ย สกินระดับ limited น่าจะเป็น limited นะครับ เกี่ยวกับการแข่งขันแชมเปี้ยนชิพนะครับผมก็คือนี่เลย limited นะครับ เป็นของเทรนนั่นเองนะครับผมเป็นสกินนี้เลยนะครับผมก็ไม่ว่าแพ้หรือชนะนะครับผมแต่เกิดชนะก็ได้เร็ว แต่เกิดแพ้ก็ได้ช้านะครับผมย้ำไว้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับการแข่งขัน championship Season 2นั่นเองนะครับ หรือ Season 2นั่นเอง ต่อไปทางด้านของ Fighter หรือ Assassin น่าลืมไปแล้วนะครับผมก็เป็นทางด้านของ โอเมนนะครับผมซึ่งพี่ชนะครั้งที่แล้วได้มานะครับผมนี่เท่ปะเท่ปะ ต่อไปเป็นทางด้านของ Mage นะครับผม Mage ตัวนี้ก็รู้สึกว่าเข้าออกดีครับก็เป็นของด้านของคิกซี่นะครับ ซึ่งแจกแล้วแจกอีกปะคือพี่มีหมดเลยนะเว้ยคือแบบมันก็งงเหมือนกันปะ งงว่ะ ก็คือมีหมดเลยน่าจะเป็นอะไรที่ rare กว่านี้ไม่เอาแบบ unlimited ได้ไหมเอาแบบดีกว่านี้ได้ไหมแบบ legend ได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ต่อไปก็เป็นของเอเรนดอร์นะครับผมเป็น ทั้งหมด 4 สกินเลยที่เราจะรับฟรีนะครับ ไม่ใช่ได้ทั้ง 4 นะเกมก็เจ๊งพอดี ได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งให้เราเลือกเอานะครับผมก็ประมาณนี้เลยถ้าอยากรู้รายละเอียดก็จัดให้เลยนะครับคลิปนี้แล้วแจกอย่าบอกอย่าเอ้ยพูดผิดพูดถูกแจกโค้ดด้วยนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้โค้ดสแตมนะครับผมแจกด้วยนะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับสำหรับคนที่แข่งซีซั่น1ชนะนะครับ ก็ไม่ว่าจะชนะตา1หรือ2ตาก็แล้วแต่นะครับ ก็จะได้ถ้วยแบบนี้มาเลย นี่ C1 Championship Single Crown นะครับผมซึ่งเท่มากเลยไม่ว่าจะเข้าไปเล่นหรืออะไรจะโชว์ถ้วยขึ้นมานะครับผม แล้วงงไหมว่ามันโชว์ถ้วยยังไง ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยกับซีซั่น2ที่กำลังจะเริ่มขึ้นวันนี้เลยครับสดๆร้อนๆ ก็คือการแข่งขัน ROV Championship Season 2 นั่นเองนะครับผมซึ่งรอบนี้จะแจกทางด้านของสกินและกรอบรูปโปรไฟล์ตั้ง สกินเนี่ยมี 4 นะครับ แล้วก็กรอบรูปโปรไฟล์1นะครับผมแล้วมันได้ยังไงนะครับเรามาดูกันช้าวันตารางแข่งขันต้องตอนแรกเราต้องดูตารางการแข่งขันก่อนนะครับผมว่าแข่งวันไหนมั่งนะ โอเค รอบที่1นะครับ เราสามารถก็คือ รอบที่1เนี่ยห้ามแพ้นะครับ3เกมห้ามแพ้นะครับ ถ้าแพ้ปุ๊บก็จะตกมาครับ เดี๋ยวพี่จะไล่ระดับให้นะว่ามีระดับอะไรบ้างนะครับ ก็คือต้องชนะ3ตารวดแล้วถึงจะได้ของเยอะนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับผมการแข่งขันก็มีวันที่ 11 กันยา 18 กันยา แล้วก็ 25 กันยา แล้วก็ 2 ตุลานะครับ ทั้งหมดครับ แล้วเข้าไปตรงไหนเล่นนะครับผมเดี๋ยวพี่บอกนะครับผมก็คือ ให้เรากดเข้ามาตรงโหมดปกตินะครับผมตรงทางด้านของเข้ามาที่มีหลาย ๆ อันแล้วก็กดเข้ามาอีกตรงข้างล่างครับ ตรงนี้ครับแชมเปี้ยนชิพนะครับอันนี้ก็คือมันจะเป็นหน้าต่างของซีซั่น1อยู่นะครับผมเดี๋ยวพี่จะ พูดคร่าวๆนะครับ เพราะว่ามันยังไม่อัปเดตนะครับผมก็ประมาณนี้เลย โอเค ก็นี่ก็คือเราจะแข่ง 3 ครั้งนะครับผมก็คือ 3 ครั้งก็คือพี่แข่งทั้งหมด 3 ตาก็ห้ามแพ้แม้แต่ตาเดียวนะครับผมก็มันจะแบ่งเป็นรอบครับวันที่ 11 18 25 แล้วก็ 2 ตุลาครับก็ประมาณนี้คือพี่ชนะตาที่ 2 พี่ก็ได้ Single Crown มานะครับผม เดี๋ยวจะไล่ระดับให้นะครับผมซึ่งเอาแค่ชนะครั้งเดียวก็โอเคแล้ว Single Crown ก็เท่แล้วมีถ้วยแล้ว เอาจริง โอเค หน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็ตารางแข่งขันก็ยังไม่อัปเดตนะครับ เพราะยังเป็นอันเก่ามาก เดี๋ยวจะไล่ให้ฟังนะครับสำหรับคนที่แพ้ตั้งแต่ตาแรกนะครับ จะได้ระดับอะไร ก็คือไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็จะได้โทเค็นทั้งหมดนะครับ โทเค็นตัวนี้เอาไปแลกทางด้านของ skin ครับผม โอเค ถ้าแพ้ตาแรกครับจะได้อยู่ที่ Novice นะครับผม แล้วก็แพ้ตาที่ 2 จะได้อยู่ Tempest นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคือ ตาที่ 3 หรือตาที่ 2 พี่ก็ไม่แน่ใจลืมไปแล้วนะ ก็จะอยู่ระดับที่ Runner Up นะครับ เกิดชนะ 3 ตารวดนะครับ ผมก็จะอยู่แชมเปี้ยนชิพก็คือจะได้ถ้วยก็คือจะมีเวลาเราเล่นก็คือจะมีถ้วยชูขึ้นมานะ เท่เลยนะครับผมก็มีลักษณะ ไม่ว่าจะเข้าเกมหรืออะไรก็จะโชว์ว่า Single Crown คือให้เขารู้ว่าเราคือแชมเปี้ยนชิพไง โคตรเท่บอกเลยไม่มีไม่ได้นะครับผมก็คือกิจกรรมมันมาแล้วก็เล่นไปเลย 1 เดือนเต็มๆกับการแข่งขัน championship Season 2 นี้นะครับ เป็นโอกาสดีเลยที่จะได้ skin โอเมนแบบพี่นะครับผมโคตรเท่เลยนะครับผมแล้ว งงไหมว่าจะเอามาแลกยังไงนะครับ ก็ขั้นตอนแรกก็เข้าไปตรงนี้นะครับผมสำหรับคนที่ได้โทเค็นไม่ว่าจะแพ้ตาแรกตา 2 ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนี่ มันจะได้ทางด้านของ โทเค็นนะครับผมเนี่ยแชมเปี้ยนชิพกลับมาแล้วก็คือกลับมาให้เราเล่นอีกแล้วก็ดีนะ รอบนี้แจกทั้ง4 skin แต่จริงๆเอาโอเมนโอเมนโอเมนเท่สุดบอกเลย กระซิบนะเนี่ยโอเมนเท่สุดโอเค นี่ก็คือไม่ว่าจะแพ้ตาที่ 1 ก็คือที่ 1 อาจจะได้แค่ 10 โทเค็นนะครับ ก็ต้องเล่น 4 ตาเราถึงจะได้ทางด้านของเอามาแลกทางด้านของตัวนี้นะครับผมตาเชิญ skin นะ ก็คร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับผมวันนี้ก็แข่งวันแรกเลยก็ประมาณนี้ก็พี่ก็ รีบทำให้น้องๆดูเลยเดี๋ยวมันไม่ทันนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาดูก็น่าจะเข้าใจนะ โอเค ฝากไว้ด้วยนะอย่าลืมไปแข่งกันนะครับ กดเข้าไปในโหมดแชมเปี้ยนชิพเชิญเพื่อนมาให้หมดตี้เลย ก็ไปสู้เลยนะครับผมมาวันนี้แจกโค้ดด้วยนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาดูก็ขอขอบคุณครับ วันนี้มี 5 โค้ด ก็ถ้ามีแล้วก็กดผ่านไปได้เลยนะครับผมก็ให้คนที่ไม่มีคนนี้จะแจกอะไรมั่งนะเดี๋ยวขอเปิดก่อนนะครับผมเดี๋ยวดูโค้ดที่เหลือก่อนว่ามันเหลืออะไรก็เอาไปใส่ได้นะครับผมโอ้โหหมดเกลี้ยงเลยนะครับผม <laughs> อ่ะเหลืออันนึงนะครับผมเป็นของไวโอเลตนะครับผมนี่ โค้ดที่ยังไม่ถูกใช้นะครับผมก็เอาไปใส่ได้นะครับ เป็นโค้ด 74JX อะไรเนี่ยแป๊บหนึ่งเลื่อนขึ้นบน 74JX18JWCA นะครับ เป็นของ Violet นะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่เปิดให้อีก5โค้ดนะครับสำหรับคนที่ อยากได้นะครับผมก็ยังขาดมีแก๊กนะแก๊กเยอะนะ มีอลิสด้วยนะครับผมพี่จะเปิดโค้ดไว้5วินะครับผมแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับพี่ก็จะร้องเพลงนับในใจพี่ไปหรือนับปากเปล่าก็ได้ไปครับผมเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 ตลก ก็มานี่แหละต่อไปแก๊กนะครับผม1 2 3 4ต่อไปครับเปลี่ยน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 เอาแค่แป๊บเดียวพอเดี๋ยวเผื่อคนอื่นเขาไม่มีนะครับผมไปใส่เล่นก็ไม่ได้นะโอเคต่อไปแก๊กเหมือนเดิมครับโค้ดที่2นะครับผม ต่อไปไวโอเลตมี2โค้ดนะครับผมเตรียมตัวนี่คือไวโอเลตนะครับผมนี่คือไวโอเลตย้ำนะครับไวโอเลตนะครับผม ย้ำเลยย้ำเลยย้ำย้ำย้ำโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมานี่คือไวโอเลตนะครับผมประมาณนี้เลย เก็บตกนะครับเดี๋ยวจะเปิดโค้ดให้ดูครับสำหรับคนที่กด skip มานะครับผมก็เปิดโค้ดให้ดูเลย นี่ก็คือโค้ดทั้งหมดที่ยังไม่ใช้รีบใส่รีบจัดนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับผมโหนี่ก็ดึกแล้วนะง่วงนอนมากเลยทำคลิป โอเคก็อย่าลืมไปแข่งขันกันนะครับกับ Championship ROV Season 2 นะครับรับรองได้ skin แน่นอนว่าจะแพ้หรือชนะก็เกิดแพ้ก็4ครั้งนะครับได้ skin นู่นเลย2ตุลาครับแต่เกิดชนะรวดเดียวเลยก็ได้วันเดียวได้เลยนะประมาณนี้เลยแล้วก็ต้องฝากไว้ด้วยกับ ROV Pro League Winner นะครับผม 2021 นะครับผมเพราะว่าเขาแจกทางด้านของ skin อีกด้วยนะไม่ว่าจะอะไรก็แจก skin หมดเลยช่วงนี้ดีจริงๆนะครับผมก็แค่ทำคะแนนให้มันถึง 2,500 นะครับผมก็คือวันนี้ก็คือมีการตอบคำถามด้วยตอบคำถามแล้วก็จะคะแนนนะครับ100คะแนน200คะแนนแชร์ไปหน้า Facebook อะไรประมาณนี้ คือมันจะได้คะแนนเยอะนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็ฝากไว้ด้วยกับ ROV Pro League Winner 2021 นะครับผมก็ประมาณนี้เลยเนาะโอเคแล้วก็สามารถปั๊มคะแนนได้นะครับผมก็วันนี้ก็มาเอาข้าวนะง่วงแล้วไม่ไหวแล้วนะครับผมก็มาเตือนก่อนนะครับแข่งวันนี้วันแรกนะครับผมก็อย่าลืมไปสู้ไปลุยนะครับเพื่อ Single Crown นะครับผมบอกเลยเท่โชว์ถ้วยด้วยนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับอย่าลืมนะครับ